ว่ามีแรงงานไทยบางส่วนที่เดินทางกลับมาก่อนหน้านี้ เดินทางกลับไปทำงานต่อที่ประเทศอิสราเอลแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เองเขาบอกว่าอยากจะเดินทางกลับไปทำงานที่อิสราเอลมากกว่าการเดินทางไปประเทศอื่น ๆ ที่ทางกระทรวงแรงงานจัดหาให้ใหม่ครับ อย่างเช่นชายวัย 37 ปีคนนี้ครับ นี่เป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่กลับไปทำงานที่อิสราเอลแล้วตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับ คือโมชาร์ปที่เขาทำงานเป็นแปลงเกษตรครับ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับอยู่ทางตอนกลางของอิสราเอล ห่างจากเมืองนาตาเนียประมาณ 3-4 กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากเมืองหลวงเทลอาวีฟประมาณ 30 กิโลเมตรครับ ก่อนหน้านี้สถานการณ์การสู้รบทำให้เขาตัดสินใจกลับไทยหลังจากที่ไปทำงานที่อิสราเอลผ่านโครงการ TIC ได้ประมาณ 7 เดือน พอกลับมาก็ได้เงินช่วยเหลือแล้วครับ 15,000 บาท แต่พอไม่มีรายได้หลายเดือนเข้า ก็รู้สึกว่ามองว่าภาครัฐอาจจะยังไม่ได้ช่วยเหลือแบบเต็มที่หรือว่าไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอนละ จึงติดต่อกับนายจ้างเดิมที่ประเทศอิสราเอล แล้วก็ใช้วีซ่าขอกลับเข้าประเทศหรือว่าอินเตอร์วีซ่ากลับเข้าไปทำงานครับ
ครับกลับไปแล้วก็แบบไป มันไม่เหมือนที่คิดนะฮะมัน กลับไปก็ ไม่มีงานอะไรทำก็สู้ว่าเรากลับมาดีกว่านะครับ ภาระหนี้สินอะไรเราก็มีด้วยครับผมเราก็ ยังหนี้สินยังไม่หมดเราสู้เรากลับมาสู้เหมือนเดิมดีกว่า ครับเพราะว่ามันค่าแรงมันก็เพิ่มขึ้นด้วยครับเหตุหนึ่งก็ ค่าแรงเพิ่มขึ้นจากเดิมด้วยครับ ก็เลยกลับมาครับ
นายจ้างชาวอิสราเอลซึ่งจ้างคนไทยมานานกว่า 20 ปี และเคยมีแรงงานไทยในฟาร์ม 12 คน ก่อนเกิดเหตุการณ์สู้รบบอกว่าแรงงานของเขากลับไทยไป 5 คน ตอนนี้กลับมาแล้ว 2 คนนะครับ นอกจากฟาร์มของเขาได้รับผลกระทบแล้วตอนนี้ภาคเกษตรกรรมของอิสราเอลก็ยังไม่ฟื้นจากการหายไปของแรงงานไทยนับหมื่นคนครับ
It did really a big damage to the agriculture in Israel because from today to tomorrow people left and farms was stayed without workers, and even until now a lot of farms didn't recover from this.
โต๊ะไหนทำ
ด้านปลัดกระทรวงแรงงานก็บอกว่าหากสัญญาจ้างยังไม่หมดอายุครับพวกเขาก็จะได้รับการคุ้มครองตามสิทธิสัญญาจ้างเดิมแต่ว่าถ้าสัญญาจ้างหมดอายุแล้วนายจ้างไปต่ออายุใบทำงานให้ใหม่นะครับแรงงานคนนั้นก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองจากกระทรวงแรงงานเนื่องจากการทำสัญญาต้องมีรัฐบาลรับรองครับ
งานคนเดิมที่ทำงานนายจ้างเดิมนะครับก็ ถ้าเดินไปก็มีสิทธิ์ทำงานกับนายจ้างเพราะตามสัญญาเดิมยังมีอยู่นะครับก็คงได้ทำงาน กับนายจ้างเดิมอยู่นะครับยกเว้นว่ากรณีเป็นคนที่มาโดย โดยสัญญากับนายจ้างเดิมหมดแล้วแล้วกลับไปใหม่เนี่ยอันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการไปทำงานที่ไม่ถูกต้องผิดกฎหมายนะครับแต่ถ้าทางการอิสราเอล สามารถ ออก work permit ให้เขาทำงานกับนายจ้างถูกกฎหมายก็ถือว่าเขาก็สามารถทำได้นะครับ
ประเทศใช่ปะ
ถ้าไปดูข้อมูลจากกระทรวงแรงงานก็ระบุว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมมีแรงงานเดินทางกลับไทยแล้ว 15,000 คนครับ โดยในจำนวนนี้ประมาณ 9,000 คนแจ้งความจำนงไว้ว่าต้องการเดินทางกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเพียง40%เท่านั้นที่ต้องการทำงานในประเทศที่กระทรวงแรงงานหาให้ใหม่ หรือว่าทำงานในประเทศไทยครับ